สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงช่วงครึ่งปีหลัง ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างไรกันบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่พระแม่คงคาค่ะ ตามมาด้วยเทพพระอาทิตย์นะคะ ไพ่ไพ่เทพบุตรยุติธรรม และใบสรุปคือไพ่ท่านท้าววิรูปักษ์ค่ะ ในชุดนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของอ่าความเป็นตัวตนของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ มีพรสวรรค์แล้วก็มีเมตตาสูงอะค่ะ คือจิตใจดีอะไม่คิดร้ายกับใครอะค่ะ มีความเป็นผู้ให้ชอบช่วยเหลือคน ช่วยเหลือใครไปแล้วไม่คาดหวังผลตอบแทนค่ะ เทพพระอาทิตย์นะคะ คุณค่อนข้างที่จะมา มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีความเป็นผู้นำค่ะ โดดเด่นมากในเรื่องของสัมมาอาชีพหน้าที่การงาน งานราชการ งานประจำนะคะ งานรัฐวิสาหกิจ คือ คือมีโอกาสที่จะแบบ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีค่ะ ความสำเร็จแบบเต็มร้อยอะค่ะ ถ้าใครแบบ ถ้าใครที่จะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะค่ะ หรือเป็นเรื่องของความสำเร็จลาภยศชื่อเสียงต่างๆอะค่ะ เทพบุตรยุติธรรม ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่ะ มาจากความรู้ความสามารถ ความเที่ยงธรรมเที่ยงตรงของคุณนะคะ มาจากประสบการณ์ของคุณ มาจากการพัฒนาความรู้ของคุณโดยตรงอะค่ะ เป็นที่มาให้คุณเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จแบบเต็มร้อยในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ไพ่ท่านท้าววิรูปักษ์ ถ้าใครกังวลในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าจะแบบหมุนเงินเพื่อให้เงินงอกเงย นำเงินมาต่อเงิน หรือหมุนเงินเพื่อให้พอกับค่าใช้จ่าย ทุกสิ่งทุกอย่างก็แล้วแต่นะคะ ในเรื่องของการเงิน หรืออาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินทุกชนิดอะค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีค่ะ สามารถแก้ปัญหาได้ ถ้าใครทำงานประจำ มีโอกาสได้เริ่มต้นอาชีพอิสระควบคู่กับงานประจำ คือในชุดนี้ค่ะ คุณ คุณสามารถที่จะบริหารและจัดการเวลาได้เป็นอย่างดีอะค่ะ ทำงานประจำควบคู่กับงานอิสระ คือทำสองอย่างได้พร้อมๆกันนะคะ <coughs> แล้วก็งานออกมาได้ดีด้วยค่ะ การเงินจะดีขึ้นค่ะ โดยเฉพาะอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับ อาหารเครื่องดื่ม งานบริการต่างๆ งานความสวยความงาม การค้าการขายทุกชนิด งานออนไลน์ รวมถึงงานที่เกี่ยวข้องกับการให้คำปรึกษาให้ความรู้อะค่ะ อ่า คือ คือหลากหลายรูปแบบค่ะ ดูว่าคุณชอบอะไร คุณมีความถนัดด้านไหน แต่ว่าในชุดเนี้ยคุณมีความรู้มีความสามารถ แล้วก็เป็นคนที่รักการเรียนรู้อะค่ะ ไม่หยุดพัฒนาตนเอง มันทำให้คุณนะคะไม่กดดันตัวเองมากจนเกินไปอะค่ะ มีทางเลือกที่ดี มีทางเลือกที่สอง มีทางออกให้ตัวเองอยู่เสมอ ทำให้การเงินเนี่ยค่ะ จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ถ้าใครทำงานที่บ้านชุดนี้ เจ้าที่ให้คุณนะคะ เจ้าที่ให้โชค ก็ลองลองสวดมนต์ ลองสวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำนะคะ อุทิศบุญกุศลให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนบ้าง ยิ่งถ้าเป็นคนค้าคนขายอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีแบบเขาเรียกว่าเทวดาที่ดูแลกิจการร้านค้า เจ้าที่เจ้าทางที่ร้านค้าที่บ้านเนี่ยค่ะ สำคัญนะคะ ถ้าคนทำงานที่บ้าน ถ้าคนค้าขายที่บ้าน ตรงนี้ก็เป็นเคล็ดลับที่อาจารย์ก็ทำอยู่เหมือนกันค่ะ ก็ลองดูนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สัมมาอาชีพเราก็ทำไปค่ะ ในเรื่องของบุญกุศลเนี่ย มันไม่ทำให้ใคร มันไม่ทำให้ใครทุกข์อยู่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นการ เป็นการลงทุนที่ไม่ต้องเบียดเบียนตัวเองอะค่ะ สวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำ ไม่ ไม่ต้องเสียทรัพย์นะคะ ทำบุญตามกำลัง อย่าเบียดเบียนตัวเอง ในเรื่องของการเงินชัดเจนว่าจะมีรายได้ทรัพย์สินเงินทองหรือโชคลาภ โชคลาภจะมีเข้ามาค่ะ โชคลาภจะมีเข้ามา แต่ถ้าเป็นเรื่องของโชคลาภจากหน้าที่การงานเนี่ยเห็นได้ชัดเจนค่ะ คือถ้าลงมือทำประสบความสำเร็จแน่ค่ะ การเงินดีขึ้นแน่ค่ะ ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ <coughs> ด้วยความที่คุณนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์อะค่ะ คือแบบ เป็นคนที่มีบุคลิกน่ารักอ่อนโยน แต่ก็ไม่ใช่คนอ่อนแอค่ะ เทพพระอาทิตย์เนี่ยคือเข้มแข็งแต่ไม่ได้แข็งกระด้างอะ ค่อนข้างที่จะแบบดึงดูดสายตาเพศตรงข้ามอะค่ะ มีเสน่ห์น่าค้นหา มีความหยิ่งในตัวเองอะค่ะ แล้วก็ความรู้ความสามารถก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่น มนุษยสัมพันธ์ก็ดีจิตใจดีค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะมีคนมากมายเข้ามา เพื่อที่จะให้คุณเลือกในเรื่องของความรักมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก มันก็เลยทำให้คุณตัดสินใจยาก ในเรื่องของความรักอะค่ะ คุณจะมีมุมมองอยู่สองรูปแบบอะค่ะ คือถ้าจะได้เจอ ถ้าจะตัดสินใจเลือกที่จะรักทั้งทีอะค่ะ ก็ต้องเจอคนที่ดีไปเลย ถ้าเจอคนที่ไม่ดีไม่ถูกใจอะ ก็เลือกที่จะไม่มีซะดีกว่า หรืออาจจะได้เจอคนที่คุณรู้สึกถูกใจมากๆอะค่ะ พร้อมๆกันสองคน แล้วคุณก็ตัดสินใจไม่ถูก ที่สำคัญคุณรู้สึกผูกพันนะคะ รู้สึกผูกพันมากกว่าความรัก คำว่าผูกพันนะคะ มันยืดหยุ่นได้ รู้จักให้อภัย มีความเข้าใจ เป็นกำลังใจ แล้วก็ไม่ได้ทิ้งห่างกันไปอะค่ะ มันก็เลยทำให้ตัดสินใจยากในเรื่องของความรักนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ ถ้าคุณได้ตัดสินใจเลือกใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่ชัดเจน มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ เป็นความรักที่ดี มีความสุขสมหวังแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เป็นแบบคู่รักที่ที่จะพัฒนาไปสู่ครอบครัวในอนาคตด้วยค่ะ ส่วนคนมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่ามีความผูกพันกันแน่นแฟ้นค่ะ ด้วยความที่คุณเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจละเอียดอ่อน แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูง มีความรับผิดชอบสูง ทำให้ครอบครัวเนี่ยค่ะมีความอบอุ่น ประสบความสำเร็จ สามารถที่จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ รู้จักแก้ปัญหาได้ เป็นเบื้องหลังความสำเร็จของครอบครัวค่ะ คือมีความเป็นผู้นำจิตใจหนักแน่นมั่นคงอะค่ะ ทำให้ครอบครัวเนี่ยมีความสุขนะคะ เป็นความรักที่ เป็นความรักที่มาพร้อมกับความสำเร็จ เป็นความรักที่มีความผูกพัน ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ เป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงค่ะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ในเรื่องของสุขภาพก็ ถ้าใครเดินทางตลอดเวลานะคะ ใช้ชีวิตอยู่ในรถเป็นหลัก ก็ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากการเดินทางค่ะ หรือว่าภูมิแพ้อากาศเปลี่ยนไข้หวัดนะคะ ถ้าใครหักโหมทำงานหนักมากจนเกินไป ใช้สมองเยอะคิดเยอะระวังเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ ก็พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะ ออกกำลังกายบ้าง ทานน้ำเยอะๆ เรื่องสุขภาพไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงมาก นอกจากบางคนที่เป็นเรื่องของสุขภาพส่วนตัวค่ะ เส้นเอ็น ข้อต่อกระดูกสันหลัง โรคที่เกี่ยวข้องกับกระดูกอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็ ก็ดูแลสุขภาพตามความเหมาะสมนะคะ ถ้าอาการหนักก็คือก็หาหมอดูแลกันไปค่ะ ป่วยก็รักษาค่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นอะไรมากมายเนี่ย สามารถดูแลตัวเองได้เบื้องต้นค่ะ ทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ ออกกำลังกายบ้างนะคะ เพียงเท่านี้พักผ่อนให้เพียงพอสุขภาพก็ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมถุนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จสมความปรารถนาในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการค่ะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ ส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัว ติดต่อทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้ค่ะ ก่อนจากการขอกำลังใจนิดนึงนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้ทำคลิปที่ดีเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ อาจารย์สาธกาพรหมญาณค่ะ ไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ